คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาในแนวทางฮานอยนะคะฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดนะคะ ที่ห้ากับหกนะคะ ตัวเจาะของเรานะคะก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะคะ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้า ก็อย่าลืมกันเบิ้ลด้วยนะคะ สำหรับ สายวิ่งสายรูดเพื่อความชัวร์นะคะ ก็รูดปื๊ดไปเลยนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ เพื่อความชัวร์สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ แอดวางไว้ให้ในบ้านนะคะ วางให้ในบ้านนะคะ แต่ วันนี้เพิ่งมานะคะ จากหายไปนาน วันนี้เพิ่งกลับมาใหม่ กำลังปรับปรุง กำลังปรับปรุงบ้านหลังใหม่นะคะ ก็ ตัวรูด ตัววิ่งตัวรูด เพื่อความชัวร์นะคะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะกำลังปรับปรุง จะวางให้ในบ้านนะคะ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์